แหมเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ ได้ยืนคู่คนหล่อแบบนี้สายชน
ใช่ สวยครับ
นางมาร <laughs> วันนี้นะคะรุจเดอะสตาร์นะคะให้เกียรติมาจับรางวัลกับเราหกรางวัลด้วยนะคะ
ครับผม วันนี้เรามีรางวัลอะไรบ้างครับ
มี central gift card ค่ะมูลค่า สามพัน บาทสามรางวัล
โอ้
และ หนึ่งพัน บาทอีกสามรางวัล
อือหือ
นะคะแถวนี้มีใครส่งบ้างเลย โอ้เยอะอยู่นะ อาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีก็ได้
จริงๆ จริงๆอ่ะผมเชื่อว่า ส่วนนี้เนี่ยนะฮะเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับคือถ้าเอามาจากคนรอบๆที่อยู่ในห้างเต็มนี่พอดี
ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่บังเอิญเนี่ยหลายๆคนเขาอาจจะ
เพิ่งมาบ้างอะไร
ใช่อาจจะแบบได้อันนี้ไปแล้วบางทีผมก็ไม่เขียนไงบางทีผมก็สมัยที่ผมหนุ่มๆนะฮะหนุ่มๆนะผมก็เคยซื้อของแล้วบางทีแบบเราได้บัตรพวกนี้มาบางทีเราก็ลืมเขียนหรือว่าเราก็ลืมที่จะ
เออ เออ
ใช้งานมัน
เดี๋ยวไว้ส่งเดี๋ยวไว้ส่งอะไรอย่างงี้ค่ะ
ถูกต้องแล้วพอกลับกลับบ้านไปก็ลืมกลายเป็นกระดาษเช็ด
ค่ะ
เช็ดอะไรไปไปทั่วๆไปนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำให้เราพลาดโอกาสที่เรา
ค่ะ
ควรจะได้นะครับ
ใช่ พลาดโอกาสดีๆนะคะกับของรางวัลดีๆที่
ถูกต้องครับ
central จัดให้นะคะแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตเขาดาวนะคะในการปิดรับคูปองก่อนกันละกัน
จริง yes ครับ
นะคะ
อือครับ
อ่ะขออนุญาตนะคะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
เยอะไป
เอานานไปนะ
อ่ะสิบช่วยกันนับดีกว่าเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สองหนึ่ง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงผมถอดเสื้อก่อน ดึงเวลาให้คนที่เขายังอยากจะเอาของมาใส่นะครับ
ค่ะสำหรับท่านที่มีคูปองอยู่นะคะส่งไม่ทันในรอบนี้เดี๋ยวในรอบหน้า ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะรอบสุดท้ายของวันนี้นะคะมีหนึ่งรอบค่ะของรางวัลก็จะเยอะขึ้นมากขึ้นด้วยนะคะ
ยังมีอีกหนึ่งรอบแล้วฮะ อ๋อ ครับผม
อันนี้ไม่ใช่อย่าลบหลู่อันนี้ไม่ใช่เหมือนตุ๊กแกนะที่ห้อยหัวไม่ใช่
แต่แต่ผมชอบผมตั้งใจว่าถ้าผมเอามือหยิบเข้าไปได้ผมจะหยิบแบบนี้
จะเอาอันนี้
เพราะด้วยความที่มันมีความสามารถพิเศษในการเกาะอยู่ข้างบนนะฮะ
แต่มันไม่ได้ มันไม่ได้นะคะ ต้องบอกถึงกติกานิดหนึ่งนะคะระหว่างที่ให้รุดเล่นไปก่อนนะคะในการรับรางวัลนะคะจะจะให้
ครับ
รุดนะคะหยิบรางวัลขึ้นมาหยิบคูปองขึ้นมานะคะทีละใบนะคะแล้วก็จะประกาศหมายซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะคะถ้าตรงกับหมายเลขนะคะผู้โชคดีนะคะก็สามารถติดต่อขอรับรางวัลได้นะคะที่ลูกค้าสัมพันธ์ชั้นหกนะคะไม่ต้องมาเวทีนะจ๊ะไปที่ลูกค้าสัมพันธ์ชั้นหกได้เลยนะคะ
อันนี้ไม่มีไม่ไม่มีเขียนเลย ถือว่าไม่นับเนาะ เอามา อันนี้นี่คือหยิบ อ๋อเหรอ อ๋อหมายถึงว่า
อ่ะ
ไม่เขียนชื่อก็สามารถได้รับรางวัลได้เหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะสำหรับ Central Midnight Sale เนี่ยพิเศษสุดไม่ต้องเขียนชื่อก็ได้นะคะเพราะเราจะใช้หมายเลขผู้โชคดีอ้างอิง
เอาเหรอ มีใครที่มีแต่แต่ว่าขี้เกียจเขียนแล้วยังไม่ได้ใส่บ้างไหมฮะ
บางทีเขียนไม่ทันนะคะมากันแบบว่าเก้าสิบใบอะไรอย่างงี้
ว่าแล้วมันต้องมีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เราเรารับเพิ่มไหมฮะตะกี้เรานับเขาดาวไปแล้วนะ
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะอนุญาตแล้วกันเพราะยังไม่ได้จับอ่ะอันนี้หมดจริงๆ
เราสักหน่อยจับได้ของของพี่เขานะนะครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเล็งให้นะพี่ เดี๋ยวพี่ให้แบ่งให้ผมนะคนละครึ่ง
เอาละค่ะเราจะเริ่มจาก central Gift Card นะคะมูลค่า
ครับปิดไมค์
สามพัน บาทก่อน สามพัน บาทก่อนนะคะ
แล้วผมไม่เห็นนะฮะว่าอยู่ตรงไหนทีนี้มีใครเห็นไหมฮะ พี่มีเนาะ
ก็อยู่ในนั้นแหละ เออ
หัวอยู่ไหนล่ะทีนี้
ควันควาน
จะเริ่มจาก central Gift Card นะคะมูลค่า สามพัน บาทรางวัลแรกค่ะ
คนควานหน่อยคนควาน คนหน่อยดีคนหน่อยดีหมุนตัวด้วย
อันนี้กายกรรมละต้องหมุนตัวด้วย
โอ้ ทำไมมันถึงไม่ขึ้น
อ่ะอ่ะอ่ะลุ้น
อ่ะนะครับอันหนึ่ง
รางวัลแรก
รางวัลแรกเนาะ
ค่ะ ค่ะผู้โชคดีนะคะ
ไม่มีคนเขียนชื่ออีกด้วย
ได้แก่หมายเลขศูนย์ ศูนย์ สอง แปด สอง ห้า หกค่ะศูนย์ ศูนย์ สอง แปด สอง ห้า หกนะคะรางวัลต่อไปค่ะยังคงเป็น gift card นะคะมูลค่า สามพัน บาทนะคะรางวัลที่สองค่ะ ระหว่างนี้นะคะใครใครถ่ายรูปถ่ายได้นะคะ
เหมือนให้เขารู้สึกเหมือนจกปลาร้าที่บ้าน รู้เลยว่าบ้านมันเป็นยังไง
คนหล่อทำอะไรก็ไม่ผิด
ผิดครับ อ่ะเฮ้ยอันนี้มีชื่อด้วยแหละนะฮะ นี่ครับ
ค่ะ สำหรับผู้โชคดีท่านต่อไปนะคะรางวัล central Gift Card มูลค่า สามพัน บาทรางวัลที่สองนะคะได้แก่หมายเลข ศูนย์ ศูนย์ สอง หก ห้า สอง สี่ ค่ะ ศูนย์ ศูนย์ สอง หก ห้า สอง สี่ นะคะรางวัลต่อไปยังคงเป็น central Gift Card มูลค่า สามพัน บาทรางวัลที่สามก่อนที่เราจะไปจับรางวัลนะคะ หนึ่งพัน บาทสามรางวัลกันนะคะ แถวนี้มีใครได้ไปแล้วไปบ้างแล้วคะสองรางวัล รางวัลนะคะ central Gift Card ค่ะมูลค่า สามพัน บาทรางวัลที่สามนะคะได้แก่หมายเลข ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ค่ะ ศูนย์ ศูนย์สามหนึ่งศูนย์
อ้าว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 
สองหก
มีกิ๊กกงกิ๊กการ์ดไม่หมายความว่าอย่างไร
รางวัลใกล้เคียง
โดนสองสามตัว
โอ้โห
ผมว่าถ้าขาดสองตัวแบบนี้ผมว่าซื้อหวยงวดหน้าอาจจะถูกก็ได้ เลขสามตัวมา
ตอนนี้เป็นรางวัลใกล้เคียงนะคะ
แต่ยังไม่เป็นไรนะครับยังมีอีกอยู่อีกสามรางวัลใช่ไหม
ยังไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง ยังมีอีกสามรางวัล central Gift Card ค่ะมูลค่า
ครับผม
หนึ่งพันบาทรางวัลแรก
หนึ่งพันบาท ใช่